การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารกันครับว่าในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับทั้งในเรื่องของดวงชะตาการเงินดวงชะตาการงานและดวงชะตาความรักนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดในทุกๆคำทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันอังคารครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้ต้องบอกว่า The Empress นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารว่าการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะครับดวงชะตาการงานกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่ดีนะครับหากท่านใดที่เคยเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาในเรื่องงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำอะไรแล้วอาจจะรู้สึกว่าติดติดขัดขัดนะครับเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ต้องบอกว่าในช่วง8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาสามารถที่จะจัดการกับปัญหาหรืออุปสรรคที่ค้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาลงได้นะครับรวมถึงอุปสรรคใดก็ตามที่เข้ามาในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารจะสามารถรับมือได้ดีนะครับการงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับหรือจากผู้คนต่างๆนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆของคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารหากใครคิดจะเริ่มทำอะไรนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนเกิดวันอังคารครับนี่คือช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของท่านนั้นกำลังจะยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับรวมถึงคนเกิดวันอังคารหลายๆท่านเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะครับบางท่านกำลังมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมก็ต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับถ้าท่านนั้นจะเริ่มต้นนะครับรวมถึงบางท่านเองที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานครับ ไพ่ The Wheel นะครับหรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงความโชคดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารครับไพ่ใบนี้จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับว่าคนเกิดวันอังคารนั้นการงานนั้นกำลังจะ เจอกับสิ่งดีๆนะครับเรียกได้ว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับอุปสรรคใดการงานใดที่เคยทำแล้วไม่สำเร็จเจรจาหรือว่าการพูดคุยนะครับพบปะพูดคุยการเจรจากับใครที่เคยทำแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นติดขัดหรือว่าไม่สำเร็จต้องบอกว่าหากท่านนั้นเจรจาในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่อุปสรรคเหล่านั้นจะคลี่คลายหรือปัญหาต่างๆจะสำเร็จเสร็จสิ้นลงได้นะครับด้วยดีนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับเรียกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปสู่ช่วงเวลาที่ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารครับขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของท่านมาถึงแล้วนะครับขอให้ท่านนั้นพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งด้วยพลังใจที่มุ่งมั่นนะครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปเรามาดูดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางการเงินใหม่ๆที่จะผ่านเข้ามาในดวงชะตาการเงินของท่านในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับคนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้จากงานเสริมงานอดิเรกนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์ของท่านนะครับจะนำพามาสู่รายได้ช่องทางใหม่ๆนะครับรวมถึงตัวท่านเองก็มีเกณฑ์ที่จะค้นพบนะครับโอกาสในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินหรือว่ามีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็จะสามารถจัดการหรือว่าบริหารได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่สิ่งที่ต้องระวังในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับก็คือ The Devil ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการระวังในเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องถ้าเป็น เจ้าของบริษัทหรือว่าคนที่ทำค้าขายจะต้องระวังในเรื่องของการยักยอกทรัพย์นะครับหรือว่า ระวังในเรื่องของเงินหายของมีค่าหายหรือว่าเกิดความเสียหายบางอย่างกับกิจการหรือกับการค้าของท่านตรงจุดนี้ต้องระวังให้มากครับสำหรับคนทั่วไปต้องระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินถ้าใครจะมาขอยืมเงินท่านในช่วงนี้แนะนำให้เลี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่านะครับมีเกณฑ์จะโดนเบี้ยวก็ได้นะครับจะต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับถือว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีเกณฑ์ที่การเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกยังมีจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินนะครับหรือว่ามีเกณฑ์เสียทรัพย์นะครับหรือว่าเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องบางเรื่องหรือของบางสิ่งนะครับรวมถึงบางท่านเองให้ระวังเจอกับปัญหาดวงเงินรั่วหรือว่าเก็บเงินไม่อยู่ด้วยนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับไพ่ Temperance นะครับจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับบางทีความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะดีก็แปรเปลี่ยนนะครับเป็นมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันจากเรื่องเล็กๆน้อยๆจากเรื่องบางเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารนะครับจะพูดจะคิดจะทำอะไรจะต้องระวังให้ดีนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้มีเกณฑ์ที่คนรักของท่านนั้นจะเข้าใจผิดในตัวท่านนะครับได้ง่ายๆจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้อันนี้จะต้องระวังให้ดีครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารเองนะครับจะว่าไปแล้วในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ยังเต็มไปด้วยความสับสนครับหลายๆท่านเองก็เรียกได้ว่ายังไม่รู้ใจตัวเองบางทีแล้วก็ยังไม่รู้จะตัดสินใจกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังเข้ามาอย่างไรโดยเฉพาะใครที่กำลังคบหาดูใจอยู่แล้วคบหาดูใจอยู่ทีละหลายๆคนนะครับอันนี้ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายไพ่7ดาบจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับว่าช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ให้ระวังความลับที่มาจากคนรักนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่มีความลับบางอย่าง ที่อยากจะปิดบัง อยากจะหลบซ่อนนะครับ อยากจะซ่อนเร้นไม่ให้เขารู้นะครับ ระวังว่าในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ มีเกณฑ์ที่ความลับเหล่านั้นจะไม่เป็นความลับนะสิครับ จะต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะครับ รวมถึงใครที่คบหาดูใจกันอยู่แล้ว อยากจะไม่ให้ใครรู้หลบหลบซ่อนๆปิดปิดบังๆนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ต้องระวังนะครับ ความรักของท่านจะถูกเปิดเผยนะครับ เรียกได้ว่าความรักที่เคยเป็นความลับ ก็ไม่กลายเป็นความลับอีกต่อไปนั่นเองครับไพ่ราชินีแห่งถ้วยครับจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความสับสนว้าวุ่นใจนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารแล้วนะครับ ใครที่คบหากันเป็นครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะครับความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างลึกซึ้งแม้จะมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันบ้างแต่ก็จะสามารถที่จะเจรจาพูดคุยหรือว่าทำความเข้าใจกันได้นะครับในขณะที่หลายๆท่านเองก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ความรักนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันอังคารนะครับจะตัดสินใจอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้นะครับจะต้องคิดให้มากนะครับแล้วก็ตัดสินใจให้ถี่ถ้วนนะครับบางทีในเรื่องบางเรื่องแล้วอาจจะเป็นแต่เราที่คิดมากไปส่วนเขานั้นอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับจะต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายสำหรับคนโสดต้องบอกว่าไม่แนะนำให้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครอาจจะไปเจอกับคนที่มีความลับหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังท่านอยู่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนจริงๆให้ท่านนั้นรู้นะครับคนโสดทั้งหลายเลี่ยงช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้ได้เลี่ยงได้ก็ดีนะครับคนมีคู่ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่คนที่คบหาดูใจกันอยู่เนี่ยถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในวันอังคารก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับอย่าลืมนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การเงินหรือการงานก็ขอให้ท่านนั้นตั้งสตินะครับและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยปัญญาครับคำทำนายดวงชะตานี้เปรียบเสมือนดังเข็มทิศนะครับส่วนชีวิตท่านนั้นต้องเลือกลิขิตเองนะครับขอให้เลือกในสิ่งที่ท่านนั้นจะมีความสุขครับเอาละครับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ